กับบาวโกลาพนักงานเอ้ยครับพี่น้องเบิ้งนี่ขาใส่ขาเออโอนี่บนมีขาเขาอะอย่างมือจับลูกเสาออกมาพี่น้องมาเด้อพี่น้องมาแซมด้วยกันกับบาวโกลาพนักงานอีส่งาฮอีสั่ตกลงมีก็ใส่ละ

เบง้ีงขาใส่ขาเออโมนี้บ่มีขาเขาวะใส่วะงาย้ลาวขึ้นจิ๋ึคนคนคนๆๆ๋งเอาคนคนเ้ยโอ้ยอบมันเนาะไทใไทยระทุกเอาอีกฮอาฉันด่านเอาที่อบเลยอบอบอ

Ma ne ne susu ne ne, ina dole salo, ina tole rokpoom, ay tole rokpoom, ay tole rokpoom, tole rokpoom, tole rokpoom, ay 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 tole

rendah nano bek ali incus tang ambilnya kol ya ini kok bak itu betul absolut dalam itu sama gua gua ngompo memang bar itu langsung iseng is legbek multi day sambek dog kebek lambos rong